สวัสดีค่ะวันนี้สภาเกษตรกรของเราจะพามาพบกับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดนะคะแล้วก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพบกับเรื่องกล้วยๆค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณสุภลักษณ์บัวโรยนะคะว่าที่มาที่ไปในการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการเกษตรจะเป็นยังไงบ้างนะคะมารับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนะคะ สวัสดีครับผมสุภลักษณ์บัวโรยนะครับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามครับอยู่เขตที่หกนะครับตำบลลาดใหญ่ครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจ เรา เอ่อเริ่มต้นแปรรูปตั้งแต่ ออกหัวปลีแล้วกันพอเวลากล้วยออกผลเนี่ยจะเริ่มออกที่หัวปลีก่อนเราก็นำหัวปลีเนี่ยมาแปรรูปนะครับเป็นซุปหัวปลีขนมหัวปลีอบกรอบนะครับในการแปรรูปกล้วยนะครับเอาจริงๆเริ่มต้นเลยก็คือกล้วยในจังหวัดสมุทรสงครามครับ เออไม่มีมูลค่าเลยละกันตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจแปรรูปกล้วยนะครับเราปรากฏว่าในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย เป็นกล้วยปลูกแซมพืชหลักของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจะเป็นมะพร้าวลิ้นจี่แล้วก็ส้มโอนะครับแต่ว่ากล้วยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาจะมาปลูกแซมแบบสำหรับรอพืชหลักในการออกผลนะครับทำให้ตัวกล้วยเนี่ยไม่มีมูลค่าเลยบางเกษตรกรบางคนเนี่ยก็คือ เอ่อตัดกล้วยเนี่ยไปให้เลี้ยงสัตว์ด้วยซ้ำแล้วก็แบบว่าไม่ได้เห็นคุณค่าของกล้วย ผมเนี่ย เอ่อก่อนที่จะตั้งวิสาหกิจชุมชนละกันก็คือเห็น ว่าเออมัน กล้วยมันไม่มีมูลค่าในจังหวัดสมุทรสงครามเนาะเราก็เลยตั้งใจที่จะเพิ่มมูลค่ากล้วยด้วยแล้วจังหวะตอนนั้นเนี่ยคือเราเปิดหน้าร้านอยู่ตลาดน้ำพวา ก็เลยตัดสินใจรวมกลุ่มนะชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจในการแปรรูปกล้วยขึ้นมาโดยมุ่งเน้นก็คือต้องการที่จะเพิ่มมูลค่ากล้วย ให้เกษตรกรแล้วก็สร้างรายได้ให้เกษตรกร
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเพชรในฐานะที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นใหม่นะคะคุณเพชรมีความคิดเห็นยังไงมีจุดเริ่มต้นยังไงถึงได้มาเป็นผู้ประกอบการทางด้านเกษตรคะ
ในมุมมองของเพชรแล้วกันนะครับก็ การทำเกษตรเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้วด้วยแล้วมันก็เป็น เอ่อรากฐานของไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการดำเนินชีวิตหรือว่าเอ่อการใช้ชีวิตของคนในประเทศเลยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองเพชรก็คือ เอ่อคนรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะมองว่าการปลูก วัตถุดิบแล้วมาขายเป็นของสดเลยอาจจะเป็นเรื่องง่ายแต่ว่าในปัจจุบันนี้ เอ่อการเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปหรือการที่เราเอางานวิจัยหรือการสร้างนวัตกรรมเข้ามาเนี่ย มันทำให้ตัววัตถุดิบเนี่ย จากที่เราขายสดเหมือนแต่ก่อนเนี่ยกลายเป็นเพิ่มมูลค่าเป็น การแปรรูปบางอย่างเราเพิ่มมูลค่าเป็นสิบเท่าการแปรรูปบางอย่างเราเพิ่มมูลค่าได้เป็นร้อยเท่าเพราะฉะนั้น การนำเอารากฐานหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรที่มันเป็น รากฐานของคนไทยเนี่ยมาทำการเพิ่มมูลค่าเนี่ย เป็นการทำให้ ตัวเราเองมีคุณค่าแล้วก็สร้างคุณค่าให้ตัววัตถุดิบทางการเกษตรด้วยแล้วก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรเราด้วยนะครับ
ที่ การแปรรูปตัวนี้คุณเพชรได้นำงานวิจัยมาจับด้วยไหมคะ
ครับก็จริงๆอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็คือเป็นกล้วยอัดเม็ดเนาะก็เราพัฒนาเริ่มต้นตั้งแต่พัฒนาเครื่องดื่มกล้วยผงมาอยู่แล้วครับแล้วก็พัฒนาใหม่สำหรับลูกค้าที่เอ่อ ไม่ต้องการชงหรือหาน้ำชงเนี่ยครับก็เป็นทำเป็นพัฒนาเป็นกล้วยอัดเม็ดนะครับโดยการใส่นวัตกรรมในเรื่องของการ ผสมสูตรเพื่อให้ตอกเป็นเม็ดขึ้นมาลูกค้าสามารถก็คือหยิบ ทานได้เลยนะครับก็คือดูแลโรคกระเพาะนะครับดูแลกรดไหลย้อนนะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มกล้วยผงนะครับแต่ว่าที่ ที่เรามุ่งมั่นที่จะให้เป็น signature ต่อไปก็คือเป็นกล้วยอัดเม็ดที่จะไปตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ มีการใช้ชีวิตที่เร่งด่วนมากขึ้นในปัจจุบันนะครับก็ เราก็คาดว่าสินค้าเราก็จะไปตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ในจุดนี้นะครับ